เราเดินดงลงป่า เปียกพบตาแต่ต้นไม้จำตา ออกไปบ้านเรือนมนุษย์กันไม่ได้ เพราะ ว่าเราไม่รู้แห่งไหน15 วันเราไม่ได้ประสบพบคนเหตุผลเพราะเราไม่ตาใครโอ้ แล้วถ้าได้ประสบพบผู้ใดรับ รับรองว่าต้องตาคนโอ้ มันจะ ไม่มีตุกตอนไหนเลย นี่เราเดินมาพบต้นไม้นี่แล้ว 10 วันแล้วพบอยู่แต่ต้นไม้นี่แสดงเราเดินไปเหล็กแปดแล้วเวียนกันอยู่ตรงเนี้ย ยอกสู้บ้านเรือนมนุษย์ไปไม่ได้มึงแล่ที่วันประตกประออกไปประน้อยแล่ที่วันไหนตกไหนออก กูแล่แล้วว่าวันนี้มันไม่ใจดวงเดียวกับเทวัดเราช่วยไป ใครจำวันไม่ขึ้นมาแล้ว ได้เตแล้วพอเทวดากับพอเวทนุกัน ตาอาจารย์นาลีปันแดงวัดตุงชายกับ พวกผมเดินดงลงป่าแล้วพอ ช่วยดลจิตดลใจให้ไปพบซ้อนตกไหนก็ไม่รู้ผู้มีบุญเป็นใครก็ไม่รู้โอ้ เราต้องพึ่งองค์ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อในองค์ศักดิ์สิทธิ์มาตรงปฏิหนองเปียก จ่ายตันศักดิ์สิทธิ์ตันรู้ว่าเส้นทางไปทางไหนอย่างไร คนอย่างหนองเปียกมันตรงจริงนะเพราะมันไม่ใช่รู้ไรเข้าใจไหนมันกดสื่อนี่ ขอให้องค์เทวดาฟ้าดินเจ้าตีเจ้าตางพอเจ้าเนื้อมาตรงมาตีหนองเปียกให้มันสั้นขึ้น ก็จะได้รู้ติดทางว่าบ้านเรือนมนุษย์ไปต่างไหนอย่างไร มาสั้นกันตีหนองเปียกก็จะได้บอกพวกผมกับ โอ้นี่ตรงแล้วนี่ มึงเชิญไปเรื่อยๆแต่ไอ้นี่กูสั้นลงเครื่อง มึงอย่าตั้มปันนั้นเลยสักทิศเขาเทื่อรอเลี้ยงเดี๋ยว ทำจิตให้มีสมาธิพระอาจารย์สอนทำจิตให้สงบ พออีสั้นก็เราสั้นอย่าไปแกล้งอย่าไปดื้อ ไอ้สักทิศได้ข้ามาใช้หลังหนองเปียกได้บอกตั้งไม่ใช่สั้นหลอกเครื่อง อย่าตื้อว่าจะนึกคนมันไม่เข้าใจมันจะมันรู้ว่าหรือนี่ เจ้าจีเจ้าทางเจ้าดินเจ้าดง คนนี้ตั้งมาจากข้างหลังน่าใจเลยคุณ แต่ถ้าเป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์กับ ตรงให้เต็ม ให้ร่างทรงลืมตัวเองชักที่เป็นผู้พูด ถ้าตรงเต็มทีแล้วใครแสดงอาการอ้ายะบอกกับบอกตรงนั้น มันก็ไม่ได้กินเลยมัน15 วันแล้ว เรียกพอมาลาไล่ตูลูก ลาไล่ตูออดปูลาไล่วัดดีบ่เมื่อวัดดีลูกอ่ะ เอ็นว่าเบอร์ออก915ลูกอ๋อแต่จักที่ได้มาตั้งเบอร์เรา เย้พอช่วยได้หน่อยคือปันนี้กับพวกว่ามันลงทางไม่ต้องเล่า พอรู้แล้วลูกก็ รู้เพื่อกับว่าพอมาด้วยลูกตั้งหลายวันแล้ว มากันแต่วันหัวปลอมกัน นี่มันคือเรา แต่นี่หลังตรงพูดด้วยว่าจักชิดพูดชัก ชักชิดพูดลูกก็ พอรู้แม็กดาราวารินดื้อครูมู่ดื้อลาวก้าวดื้อครับผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างนี้อย่าดื้อลูกหน้าต่อไปหน้าลูกหน้าครับ แค่จัง อายา โอ้ น้ำลายกันยืดลูกเป็นบุญนะไม่ต้องห่วง ตึงเงี้ยพอช่วยได้มั้งโอ้มาตรงนี้ลูกอย่ายืนตรงนี้มาได้มาเรือกับตรงนั้นรู้หมดกันลูกก็โอ้ ชักที่ได้ขวหมดเหยียบมันตายลูกเป็นบาป นะเงี้ยพอช่วยได้ลูก การเล่ว่าท่อนตกไหน และผู้มีบุญจะได้ท่อนเป็นค่อยได้ลูก ต้องเชิญสักนิดไล่องค์ลูกเออปลอนี้ก้องระวันแต่พอไม่พอลูก คนเราให้เขาช่วยเราต้องช่วยเพื่อนก่อนลูกเออเราช่วยเขาก็ช่วยเราลูกนะครับนี่พอใจแต่ช่วยสักนิดช่วยไหมลูกช่วยกับเขาลั่งที่ ไปไรก็เขาลั่งให้พอทีลูก เร็วแล้วแต่เอ๊ะไม่เขาคุยไฟเลยอ๋อ ไล่เรื่องจริง เอามือแย่งกันในกันจริงลูกก็พอแล้วนะ เตอต้อยไปแล้วนี้ปล่อยเจิญสักจิตไล่องค์มาช่วยปิดหน้าว่าจ้อนตกที่ไหนใครเป็นผู้มีบุญลูกนะครับ ฉันมีเล ฉันมีเล สารนำสารนำสนามเบเลีย อุโรกันเน นาคาจาเล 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 ฉันจันจันมีตันนาแมน บิโอลาเดโบโกมาเลโดมาเลโด นี่ปัดปื้อเดี๋ยวได้กางเกงมาแล้ว เปียก เดี๋ยวนี้ทอดตรงเร็วปัดปื้อ ฮะ แล้วร้องใจ ปั่นเปลือว่า ตาเบลอเลยอย่าปิด ไอ้เรื่องเย็นๆกันแต่ข้อไปล่วงหรอกเพียง ไอ้เรื่องอยู่บนข้อไปล่วงตีนฮะ ตีน ไอ้ตีนอยู่บนข้อแหละตัวมันอยู่ไหนน้องอยู่โคนตีน มึงมาราคาเลยบุญเนี้ยเพื่ออยู่จนพี่ตีบัวเลย พี่ อ๋อแล้วองค์ศักดิ์สิทธิ์พอออกมาช่วย แล้วด้วยมาช่วย สา องค์เทวดาตาน ให้มาช่วยคนที่เดินล่องอยู่ดงใหญ่ ท่านมาแล่ตลกบ่าว จะบอกให้เข้าใจว่าต่างในโชคดีไปแล้วพบคนมีบุญ ท่านมาโหล ท่านมาต่างนี้ปล่อยบอกติดบอกต่างให้ท่านมาท่านมา ท่านมาโลกอัตโต ไอ้จะหน้าแม่จะเดียว โอ้ ไม่ต้องกลัวลูกนายปูนแก้ว พอปรากฏตัวที่ไหนความเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่นั่นใครเห็นพอจะโชคดีไปตลอดท่านเป็นใครกับนี่แหละจะดินจะดงจะพงจะเขาจะตีจะตั้ง นอนเราร่างติดกี่ใบ คอยมาบอกให้ว่าผู้มีบุญอยู่ได้ แล้วเห็นพอไม่ก้าวตรงหนองเปียกมิ้นก้าวไม่ติดลูก เตะก้าวต่างไหนต่างมุกหมูเปต่างหูน้ำนวกต่างบงจี้เกงอันนี้ว่าแล้ว ทำตัวให้สะอาด หัวน้ำไม่ได้อ๋อ และตึงเนี่ยลูกพลอยบอกให้ ว่าผู้มีบุญก็นอนอยู่ที่โคนไทรริมห้วยนู่น แต่ว่าก่อนจะไปพบผู้มีบุญลูกก็เธอต้องเปิดประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์เป็นเส้นทางไปพบผู้มีบุญประตูนรกจะไปพบคนมีบาปประตูสวรรค์นั้นอยู่ไหนครับนี่แหละนี่ เธอภาวนาธรรมะขึ้นมาสักบท เสียงธรรมะมากระทบ นั่นคือกุญแจตะวันธรรมะคือกุญแจตะวันประตูตะวันจะเปิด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  ขณะนี้หลอดได้แล้วลูกแต่ขณะที่หลอดนั้นอย่าภาวนาให้พิษปัดเพื่อกับพิษมันเริ่มตุบ ก็ฮักเป็นสักชิ้นแต่พอหมดวาระขึ้นไปเกิด แล้วธรรมะบทไหนครับ เทพพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกตัวดีแล้วบทไหนก็ได้ไอ้หวายทุก ตัว แล้วถ้าเราภาวนาให้พอขึ้นเต็มทีถึงเอาไม้ปังคำยันแล้วรอดไม่ใจนุ่นนะกู ก็ต้องคำด้วยความดี ถ้าผมรักหน้าจีนนะครับรักหน้าจีนนี้ รัตนาแปลว่าก็จีนแปลว่าความบริสุทธิ์ได้ลูกใหญ่พิษ พอจารย์จาจานาลีปันแห้งวัดตุงใจจาองค์พระเวสนุกันองค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ขอให้ผมภาวนาธรรมะให้ตู้ให้ได้ไปพบผู้มีบุญ <coughs> มายังปันเต วีจุง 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 วีจุงหอบลือลงแล้วกี่จุง มันจ้องจุงนี่ไงหวาหลาก็เลื่อนลบเลย เอาไม่กับเอาไม่เอาไม่ มายังปันเต วีจุงวีจุงรักขะนตายาติสรเนนะตาปัญจทิลานิยาจามา เอาผู้โดยสารไปด้วยเว้ย ไอ้แค่นี้มึงไปเราไปกันใคร มันโดยสารกันไม่ได้ลูกอัตตหิอัตโนนาโตเคยทำความดีคนนั้นจะได้ เธอกินเธออิ่มพอกินพออิ่มแม่กินแม่อิ่มบุญเคยทำเคยได้มันเพื่อกันไม่ได้ถ้ามึงภาวนาไม่ถูก ดีแล้วนะกูมัดวาระจะได้ขึ้นไปเกิด มึงจะได้เป็นศักดิ์สิทธิ์เปียกอยู่ ความลือ ของผมรัตนาธรรมนะ ได้รัตนาแปลว่าก็ธรรมะแปลว่าความเจริญความมา ทำนองจะนอให้มันถูกกัน เออ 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 ลม ลม มา คือไม่ขึ้นน่ะแล้วเวิร์ก แต่เอ้ยคว้องมันตั้งเป้ นี่ปลมขึ้นอย่างนี้แล้ว ว่าต่อไปเลย โอ้มันรินเบี้ยแต่ว่านะ ลม มา จะโลกา อายุที่ว่านะ ไอ้ไรราดหน้าตามไปที่บ้า เดี๋ยวรอเดี๋ยว ไปล้างก่อนไอ้ไรวะ ใส่ได้ไปล้างตกใจตบแตกแต่ตบได้ล้างออกกากันอ๋อ เอาวันนี้ดีว่า คนเรามันแข่งกันคนละอย่าง ลองแล้วว่าในอวัยวะมนุษย์กู้แข่งเรื่องควันตาแข่งเรื่องดูปากเรื่องกินมูกง่ายใจมึงไม่ต้องร้อนสักนิดกูรู้หมด แต่ถ้ารู้หมดมาตามมาได้ก็ได้ แหม มึงเอาไม้จีกมาไม้จุง ไม้จิ้มปั้นนี่ตุ่มดาว ตามมานะแต่ถ้ากูตอบได้ผมยอมรับโทษ แต่ถ้าถามตอบไม่ได้กูให้ไป แหมเอ้ยตามปนาศักดิ์สิทธิ์ตามแบบลือ ข้องถูกยากกันนะมันต้องมีช่องว่างรูโว่กันแหละฐานศักดิ์สิทธิ์ฐานเก่งจริงเรื่องธรรมะนี่ผมมาตั้ง แต่ผมมีตั้งคณิตศาสตร์ ตามแบบเรื่อง ในคณิตศาสตร์มันมีตัวเลขอยู่ตัวนึง ที่ก็ผิดกันบ่อยผิดเพราะไม่รู้ผิดเพราะประมาทผิดเพราะไม่เข้าใจ เลขอะไรมึง11ไอ้ที่11เนี่ยมันผิดได้หนึ่งรอบตัวถูก การเขียนเลขที่11มีคนผิดบ่อย หนึ่งรอบตัวจริงไงแต่ตัวหนึ่งอ่านว่า10ต้องวางข้างหน้าเวลาเขียน อีกตัวอ่านว่าเอสต้องวางข้างล่างตามศักดิ์สิทธิ์รู้หรือเปล่าว่าหนึ่งที่อ่านว่า10มันแลตรงไหนมัน อ่านว่าเอสแลตรงไหนบางทีเขียนคนเขียนไม่ผิด ต้องเอาหนึ่งที่อ่านว่า10วางหน้าเอสอยู่ล่างแต่ถ้าผิดหนึ่งที่อ่านว่าเอสอยู่หน้า อ่านว่า10อยู่ล่างเป็นเอส10ผิด ท่านดูเลยยังว่าหนึ่งที่อ่านว่า10วางข้างหน้าก็แลตรงไหนมัน ฮะ รู้เปรตตามเหลือกัน เมื่อนี้อะไรเมื่อเพื่อ ตัวไหนก็ได้วางหน้าต้องอ่าน10วางข้างล่างต้องอ่านเอสเอาฐานตอบกันนั้นนะ เดี๋ยวผมจะเลยตาทุกข์กะ ผมยอมรับโทษถ้าผิดกับผมไปแต่ว่าหนึ่งตัวไหนก็ได้วางหน้าอ่าน10วางล่างอ่านเอส ผมไม่เอาเปรียบเพราะฐานทัศน์ตันรู้ด้านธรรมะคณิตศาสตร์อาจจะไม่เข้าใจ ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ว่าข้องนี้เหมือนกันแต่ก็ต้องสังเกตให้เลยเกลือ โซ่ข้างน้ำหนักเท้าที่เหมือนแต่ใส่ข้างตีนซ้ายข้างตีนขวาข้าง เขาสังเกตว่าแม่ตีนเกลือกับว่าแม่ตีนคนใส่ต้องอยู่ไหวเดียวกันนั่นทุก บางคนเอาเกลือข้างซ้ายใส่ข้างป้าเอาเกลือข้างขวาใส่ตีนซ้ายพิษเผื่อโล่ลอทางไอ้นูเมาใส่เกลือพิษข้างนะเว้ย นี่ก็เมื่อนี่เลย11จัดเจนในการอ่านใช่ไหมถ้าลองอ่านตัวไหนก็ได้ต้องอ่านว่า10 10หรือ S S ไม่เปลี่ยนแล้วนะเพราะมีจะเลยแล้วเดี๋ยว เกลือนะ ครับลือ เอาปฏิในเปียกเราไม่เอาแปรหนากันนะ ไม่เคยแปรไม่เคยหนากัน เราสักนิดนี่มาแปรมนุษย์ก็มันบู เราจะให้ไปแต่ในเปียกตัวบอกกันว่าหนึ่งที่อ่านว่า10มันก็แล่ตรงไหน นะครับก็แล่เปลือหนึ่งอ่านว่า10ที่ไวกันนั้น ให้ป้านไม่ควายนู้ก่อนนะ เดี๋ยวผมบอกจะเลยแหละหายสักนิดก็ไม่ทำไปครับขอบคุณ อย่าไปเดี๋ยวก่อนแล้ว หนึ่งเดียอ่านว่า10ไวข้างหน้าก็แล่ตรงไหนลูก แต่พูดแต่โครนทุกเรา ทุกเรือตัวไหนก็ได้บอกวางข้างหน้าหันสิไว้ข้างหลังกันตรงงานเน็ตก็ตั้งทุกแล้วยกขึ้นจะมือมีใจเรืออ้อยเปรตนี้ มายกตัวอย่างเรื่องเกือกซูนอย่างพบกันเลยไอ้เจ้าเปียกไอ้ที่แบนเนอร์พบกันเลย